สวัสดีจ้า ตอนนี้ยายก็มาย่างซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้า มาหาซื้อของกินของใช้เพื่อช่วงเทศกาลคริสต์มาสเขาเจ้าปิดเนาะจ้า ยายเห็นของสวยๆงามๆ ยายก็อยากให้พี่น้องเห็นนำจ้า ช่วงนี้เนาะจ้า ห้างเขาเจ้าก็คนหลายจ้า มาซื้อของ แล้วก็ต้นคริสต์มาสเนาะจ้า เขาเจ้าประดับประดาสวยงามจ้า ประดับประดาไปด้วยไฟ อยู่นำหน้าบ้านคนก็งามจ้า ยามมื้อคืนเขาเจ้าประดับประดาไฟทุกบ้านเลยจ้า ทุกเทศกาลคริสต์มาสเนาะจ้า ขากลับเนาะจ้า พ่อใหญ่ก็พาแวะร้านขายผักขายต้นไม้จ้า มีบักพริกบักหยังคือบ้านเฮาเลยจ้า เป็นผักแบบเอเชียบ้านเฮาเลย แต่ว่ายายหาต้นกะเพราบ่มีจ้ะ รอบนี้ รอบก่อนมีแต่ยายผัดบ่ได้ซื้อ รอบนี้บ่มี ผักอันนี้ผักหอมเด้อจ้า หอมแบบบ้านเฮาจ้า นี่ก็พริกหยวกจ้า ต้นโหระพาก็มีสะระแหน่ก็มีจ้า
No อัน
ต้นกล้วยแบบบ้านเฮาก็มีจ้า กลับจากไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาเนาะจ้า มาเบิ่งกันเนาะจ้าว่ายายได้หยังมื้อนี้เนาะจ้า อันนี้เป็นไดร์เป่าผมเนาะจ้า ไดร์เป่าผมอันยายซื้อมาไว้ใช้เองนี่ล่ะจ้า แล้วก็ <coughs> อันนี้สิเป็นลูกเด็ดเนาะจ้ะ พ่อใหญ่พาเอิ้นเด็ด ก็สิแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นอินทผลัมนะจ้ะ เป็นอินทผลัมอบ อยู่ไทยนี่แพงอยู่เด้ แต่ว่าอยู่นี่บ่ค่อยแพงปานใดจ้ะ แล้วก็ซื้อไก่ เป็นน่องไก่จ้ะ เป็นน่องไก่เอาไว้ถ้ามาเฮ็ดกับข้าวเนาะ เพราะว่าอีก 2-3 มื้อจะเป็นวันคริสต์มาสแล้วจ้ะ เผื่อห้างเขาเจ้าปิด ย้านบ่มีกับข้าวกับน้ำจ้ะ ก็เลยไปซื้อมาตุนไว้ ที่จริงในตู้เย็นก็มีหมูแล้วก็มีปลาอยู่จ้ะ ก็เลยอยากได้ไก่มาเพื่อว่าสิได้เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ แล้วก็มีเป็นโยเกิร์ต พ่อใหญ่ลาวมักกินโยเกิร์ต บางทีเนาะจ้ะ ลาวสิกินกับข้าวไปจั่งซี้นะ แล้วก็กินกับโรตีจ้ะ ยายขอโตเก็บของก่อนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายนะจ้ะ เป็นกำลังใจให้ยายแน่ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า